สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC น้องหมวยน้องหลาด้วยกันแล้วกันนะคะ ก็วันนี้หลังจากออดิชั่นเสร็จนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปโดยดีเนาะค่ะเนาะก็เฮาก็ดีใจกับคนที่ได้แล้วก็คนที่ไม่ได้นะคะก็บ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้ก็ถือซะว่า ฉลองนะคะ ได้ใจแฟนคลับหลายหลายค่ะพี่น้อง น้องหล้าก็บ่ผ่านค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังน้องยังมีใจบอกว่าสิกลับมาใหม่นะคะ นะคะน้องสู้คักพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจแฟนคลับนำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็มาสามหน่อค่ะ มากับอาจารย์โอกับหมวย แต่ว่าอาจารย์โอเลากลับไปเปิดรถแห่ก็ยังแต่อันน้องที่จะกินหมูกระทะนำนะคะนี่ค่ะคุณเพิ่นรู้จักกันเย้ฮัลโหลสวัสดีค่ะมื้อนี้มากินหมูกระทะ
สบายดี
ตั้งแต่มายังบ่เคยพามาเอื้อยมากินหมูกระทะเลยส่วนตลอด
กะเบิ้งได้ไหมกระเป๋าเงินก็ดี
<laughs> เดี๋ยวขอดูกระเป๋ายี่ห้อนี้หน่อย
โอ้ยใช้ดีทนทานถูกน้ำก็ไม่เปียกบ่เปียก
ไม่เปียกบ่เปียกข้างในมันบ่
ถูกน้ำก็เปียกแต่ถือไพ่อย่างคือใหม่
กันน้ำออกมันบ่
กันน้ำได้กันแดดได้กันฝนได้ทนได้ทุกสถานการณ์ยกเว้นใจคนกับสวยไหม
กันน้ำออกบ่กัน เออเลิศ ใน วันนี้เราอยู่ที่ร้านอันจัง
หันยังก็
เนี่ยอยากพาน้องมาร้านนี้ล่ะเพราะว่าพี่หมวยชอบกินหมูกระทะมาก ร้านอันจังนี่คือว่าเป็นร้านดังของบ้านแพงเลยไผก็ต้องมาแม่นบ่ค่ะ
เมนค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อใบตองค่ะใบตองเมคอัพนะคะ
มาตามไปอาบ
แล้ว
จ้างได้
แล้ววันละสิมาแต่งหน้าให้ลาได้แล้ววะ
เมื่อไหร่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
พร้อมวันไหนไปวันนั้นเลย
นี่แหละ นี่แหละ
เอาไหมสักวันไหมจัดบ่จัด
เนาะ
โอเคไล่สด
จัด ไล่สดน้ำกันบ่มือนึงเนาะ
ได้ค่อยว่าง
ไล่สดแต่งหน้าเด้
โอเค
เธอสิปางแห้งเด้
โอเคปะนัดเลยได้
เนาะ
ใส่ฟิลเตอร์แนเด้อผู้หาย
ใส่ไป
อุ้ย
เธอมีช่องทางการติดต่อบ่
ไม่มีมีแต่เพจ
มีแต่เพจบอกเพจบอกเพจ
ฝากติดตามเพจด้วยนะคะเฮือนผู้สามใหม่มัดหมี่บายใบตองเมคอัพค่ะ
ค่ะ บูยคือเงาแท้
ซื้อยาวเนาะมันจะว่าคือบ้านคือเมืองเขา
<laughs> ฝากในเด้อ นางแต่งหน้าให้หมวยแล้วค่ะเลิศนางแต่งหน้าให้แล้ว
วันปิดวงค่ะ
วันปิดวงใช่สวยมากป้าเนาะ
ต้องแต่งให้น้องน้ำเลยนะบอกเคยแต่งแค่เสือวะ
ม้วนในบ่แต่งกับงามแล้วล่ะนี่
เนาะหน้าเดิมก็สวย
คนหยังหน้าสดคืองามแท้
ใจหลายเด้อ
สวยจริงๆถ้าพี่จะชอบ
แม่นหยังนี่
อุ้ย
อุ้ย แม่นหยังนั่น
นี่อย่างอันนี้ค่ะอายแล้วเป็นยัง
แดนเก่าสาวน้อยเด้อนี่
โอ้ยอีหลีบ่สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ไว้ผิดโป
อุ้ยอุ้ยนางมีสองจอกปลาเฮา
ถ้าผมมาหนังรวมกันเห็นไหมมันจัง
เออ
แซ่
ยกมา
ลากกันเงาเด้
เออยกมา
มาแต่ฝั่งลาวคนนะ
เอ้ยอันเจ้าของร้านเพิ่นเปิดถ่ายอยู่แม่นบ่อ้ายว่าแต่โทรมาบอกเนาะ <laughs> ใจดีมากเลยอันนี้พี่ไก่ใช่ไหมคะพี่ไก่ขาสนุกอาจารย์โอนะคะ
โอเค
มื้อใดเอิ้นหมวยไปแท่งสนุกนำเด้อ
โอเคจ้า
นี่
เอาเหมือนบ้านตัวเองเลยนะคะ
อุ๊ยอันนี้เว้าคือจังแบบ ไม่ต้องเกรงใจนะโอเค <laughs> เป็นค่ะ ผู้ใดอยากแท่งสนุกมาเด้อค่ะ แท่งกับอันแท่งสนุกก็หมวยได้ <laughs> อุ้ย พี่น้องหมวยบ่ค่อยหิวค่ะหมวยลดความอ้วนอยู่ทุกคน โอ้ยหมวยลดความอ้วนอยู่โอ้ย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 ไปแล้ว ฮ่าอาจารย์โอเขาเอิ่นไปเปิดเครื่องเสียง บ่ได้กินน้ำหมูจ่อย น้องล่าตักหรือยัง อ้าย เอาเก๊กฮวยให้หน่อย พี่โอ <laughs> โอ้ย FC กับสิหูเบิดแล้วเนาะ โอ้ยมีหอนมาสั่งหน่อยพี่น้อง ค่ะ <coughs>
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ใจเย็นๆเดี๋ยวก่อน
นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้น้องล่าด้วยนะคะน้องล่าโอเคแล้วนะคะก็คือว่าคนเฮา มีความฝันอย่าหยุดเดินนะ เดินต่อไป หน่าแม่พี่น้อง มาเบิ่งคนสิลดความอ้วนเด้อบัดนี้ <laughs> อุ๊ย น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วคอแห้งคอแห้ง เดี๋ยว อยากกินโดนละค่ะแต่ว่า ด้วยที่น้องหลาเพิ่นบ่มักกินหมูกระทะปานใดส่วนยามใดเพิ่นก็บ่มักอะนะเพิ่นก็บ่มาเพราะปกติหมวยสิมากินคักนะคะ ก็เฮาก็อดทนมาตลอดนะคะเฮาคิดว่ามื้อนี้บ่ว่าผลสิเป็นจั่งใด เฮาก็กินคือเก่านะคะบอกแล้วว่าห้ามขัดมื้อนี้ พี่หมวยขอวันหนึ่งนะคะทุกคน ขอบคุณ FC หลายๆเด้อที่ให้กำลังใจนะ ก็ ขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบอสโจ ซอนุชแล้วก็กรรมการแล้วก็ผู้บริหารทุกคนที่ให้โอกาสน้อง ได้มาแมวล่าค่ะพี่น้องให้โอกาสน้องได้มารายการแมวล่าแล้วก็ให้โอกาสน้องได้ขึ้นออดิชั่นนะคะนี่แหละค่ะ คนไทยก็ให้โอกาส แต่ว่าวันนี้เราต้องยอมรับจริงๆค่ะว่า คนเก่งหลายแรงคนเก่งหลายแรงเพราะบางที อาจจะยังไม่ถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เวลาจัดสรรเองค่ะพี่น้อง ก็ แต่ ความสามารถของคนหรือวิชาที่มันมีติดตัวเราไปอะค่ะ มันก็สามารถสิทำมาหากินได้อยู่แล้วพี่น้อง ก็ น้องหล้าก็โอเคอยู่ค่ะถามว่าน้องหล้า มีเสียใจไหมมันก็ต้องมีเสียใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามาไกลเนาะ ก็ว่ากันไปพี่น้องมื้อนี้จวดอย่างเดียวค่ะมื้อนี้พี่หมวยขออนุญาตจวดนะคะแต่ว่าไม่ปล่อยผีนะคะวันนี้ <laughs> พี่น้องเด้อ คลิปนี้ห้ามดราม่าหมวยนะ คะบางคนว่าหมวยออกลายออกลายหยังพี่น้องหมวยก็เป็นคนแบบนี้ล่ะค่ะรับได้ก็รับเนาะพี่น้องเนาะก็ว่ากันไปหมวยก็เป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่ะดีที่สุดนะคะ มากินหยัง
มักอันนี้กับอันนี้ อันนี้ให้อยู่บ้านลาแพงเด้
บ่ คันแพงเขาบ่ขายเด้ <laughs> แพงเขาบ่ขายเด้อมากินวุ้นเส้นว่าซั่น มาม่าช้างน้อยก็มีนะ
อ้ายมีขนมหวานนะอีกอ่ะ
แม่น มีขนมหวานมีข้าวผัดมีอัน
โอ้โอ้โอ้พี่น้องทำกินเลย
นางบ่เคยเห็น <laughs> เพราะนางบ่ค่อยกินหมูกระทะ เลือกเอาโลดบัดนี้สิกินหยัง ของกินบักหลายแฮงว่ะ นี่พี่หมวยเหมาเบิดเด้อนี่ผักบุ้ง
ป้าเอ้ยพี่กินผัก
เป็นเต้าเนาะ อุ๊ยมื้อนี้ถูกใจหลายค่ะพี่น้องได้กินหมูกระทะ <laughs> จ่มอยากซุมื้อ ฮอดแต่สิสั่งไปกินอยู่ในห้องพู้น
อีหยังอันนี้ฮะ
อันนั้นแมงกะพรุนมันเค็มเด้อมันเค็มๆเอาไปซิมก่อน บ่ได้แซ่บปานนั้นเดะ <laughs> ว่ามันดองไงแม่นบ่
ฮะ
มันดองมันบ่ ดองไหม
มันกึบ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 เป็นปะ
แม่นแต่ว่ามันดอง
แมงกะพรุนครับ มันคือหยัง
แมงกะพรุนดองใช่ไหมนั่นมันดองแล้วมันดอง
มันเค็มบ่
เค็ม บอกแล้วว่าเค็ม <laughs> ถามเพิ่นว่ามันคือมันดองบ่เพิ่นว่าบ่มันบ่ดองครับมันเป็นแมงกะพรุนเพิ่นว่า <laughs> ไปค่ะ เปิดเพลงหยังกะเลี่ยงลิขสิทธิ์ให้หนูเด้อ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง กินหมูกระทะก่อนละกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิไลฟ์บ่ไลฟ์ดอกค่ะ เพราะว่าแบตเบิดนะคะ ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้น้องหมวยให้น้องหล้านะคะ วันนี้แซ่บๆเนาะหล่าเนาะ
มาเด้อกินหมูกระทะนำกัน
สิ้นดาดบ่เขาเอิ้น
ชินดะฮะ
สิ้นดาดเนาะ
ภาษาไทยเอิ้นหมูกระทะภาษาลาวเอิ้นชินดะ
ภา ษาลาวเอิ้นสิ้นดาด
ชินดะมาเด้อพี่น้องกินชินดะนำหลา
สิ้นดาดนะคะ ก็ได้เรียนรู้ภาษาลาวหลายหลายคำอยู่ค่ะ ถือว่า มักกินอยู่บ่กุ้งอะ ชอบกินไหมกุ้ง
บ่เคยบ่ค่อยได้กินปานใด
แนวกิน
ขอบใจหลายๆที่แบบ
โอ้ โอเค
เป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง
โอเคค่ะ เอาบ๊ายบายนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้อง
เป็ดน้อยลอยกลับบ้าน
โอเคนะคะ กลับมาใหม่ โอเค
กลับมาใหม่
กลับมาใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณ FC ทางฝั่งลาวนำเด้อค่ะเด้อที่ติดตามหมวย ก็ขอบคุณ FC ฝั่งทางไทยด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกคนที่เอ็นดูน้องหล้าน้องหมวยนะคะก็มีโอกาสหมวยสิไปเที่ยวลาวค่ะพี่น้องไปแน่นอนนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นผลงานให้หมวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ